สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง มื้อนี้นะครับวันที่ สิบสาม เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเป็นวันสงกรานต์ แต่ว่าเป็น วันสงกรานต์ที่ อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็น ช่วงที่ลำบากที่สุดของ คนไทยเฮา พี่น้องครับ ในช่วงนี้นะพี่น้องอยากให้พี่น้องเนี่ย ผู้ที่ เขามาเบิง ทุกท่านนะครับต้อง พยายามปกป้องตัวของเจ้าของนะพี่น้องเด้อให้ห่างไกลจาก โรค มหันตภัยรายนี้ นะครับ โดยการ มันล้างมือมันออกข้างนอกใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อเพิ่นว่า เชื้อตัวนี้มีความร้ายแรงหลายพี่น้อง แม้แต่ลูกเต้า ของบ่าวกับปัวเองก็บ่สามารถที่เดินทางขึ้นมา หาครอบครัวได้ นะครับเพราะว่า เป็นการยากลำบากที่ต้องมากักตัวสิบสี่มื้อแล้วก็ทั้งไปทั้งลงทั้งขึ้นมาแล้วก็ตอนลงไปอีก นะครับเพิ่น บ่สามารถขึ้นมาได้ นะพี่น้อง เป็นบ่ เจ้าใหญ่นายโตของบ้านของเมืองเฮากาตกเองพี่น้อง บอกไปหลายก็เป็นการเครียดไปซินะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้นะครับทางช่องโป๋ Channel นะครับมีพืช มา พืชสมุนไพรนะครับ ที่มีสรรพคุณทางยามาแนะนำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ พี่เป็นอย่างนั้นตามเลยครับพี่น้องสมุนไพรที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่ต้นนี้ สมุนไพรส้มลม นะครับ สมุนไพรส้มลมนะครับมีชื่อเรียกอีก ก็คือเครือส้มลมพี่น้อง เป็น ไม้เถาเลื่อย ผาดพันกับต้นไม้อื่น แต่บ่มีมือยึดเกาะนะพี่น้องบ่มีเราบ่มีมือสำหรับยึดยึดเกาะเราอาศัยพันไปกับต้นไม้อื่น ลำต้นหรือเถานะครับมีลักษณะกลมเรียบ นะครับบ่มีขน สีเขียวนะครับ ไม้ตระกูลนี้เป็นไม้อยู่ในตระกูลมียางสีขาวพี่น้อง ตามกิ่งอ่อนหรือหยอดอ่อน นะครับที่มีขนละเอียดยิบเลยพี่น้อง ตามตามซ่อมดอกตามช่อดอกก็มีขน ละเอียด กระจายพันธุ์โดย การเพาะเมล็ดนะครับ ส่วนมากที่ พบกระจายพันธุ์อยู่เฉพาะเขตอินโดจีนเฮาพี่น้องในประเทศไทย ก็พบอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลาง มักขึ้นอยู่ตามป่าเต็งรังป่าละเมาะป่าดิบแล้งพี่น้อง นะครับออกดอกในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนกรกฎานะครับใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวตรงออกตรงข้าม ลักษณะของใบเป็น แบบนี้พี่น้องลักษณะใบนะพี่น้องใบเป็น ลักษณะของใบก็คือเป็น รูปไข่ หรือ รูปวงรี ใบหอก ปลายแหลมนะครับ แหลมเป็นติ่งหรือกลมนะครับ โคนใบกลมมนหรือป้านหรือรูปหัวใจพี่น้อง เพราะว่าบางพันธุ์บางต้นบางนี่ก็ลักษณะ กสิเบิ้งสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าขึ้นอยู่กับ สถานที่เกิดนั่น นะครับแต่ว่าโดยประมาณนี้ก็ลักษณะต่างๆก็เป็นแบบนี้พี่น้อง ใบมีขนาดกว้าง สองจุดสอง ถึง ห้า เซนติเมตรนะครับยาว สี่ถึงเก้า เซนติเมตร ต้นเพิ่นงามกะแต่ใหญ่ใบใหญ่ อันนี้เกิดอยู่ในป่าดิบแล้งพี่น้อง เกิดเพิ่นเกิดอยู่ในป่าดิบแล้งก็ค่อนข้างสิบ่ปานใดเพราะว่าถึก หน้าฝนจังสิงาม เพราะดินแนวนี้หน้าฝนงาม ลักษณะดอกพี่น้องดอกเป็นแบบนี้เด้อ ดอกเป็นช่อแบบแยกแขนงหรือ เชิงหลั่น ที่พี่น้องเบิ่ง เกี่ยแขนงเป็นแบบใดเชิงลันเป็นแบบใดนี่ เชิงลันก็คือลดกันลงมาเรื่อยๆลดกันเป็นชัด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 หอดโค่นพี่ นี่ครับในแต่ละหนึ่งช่อใหญ่นี่มีช่อน้อยๆอีกแล้วก็ก็มี ดอกออกสีบานเย็นพี่น้อง ชมพูอ่อนนะครับหรือชมพูเข้มสีบานเย็น นี่คือดอกเชิงลัน ลักษณะของ ผลพี่น้อง ฤดูกาลนี้มันต้องออกดอกบ่ทันมีผล นะครับ ผลเป็นฝัก นะครับพืชตระกูลมียางสีขาวส่วนมาก หน่วยของเราฝักของเรานี่สิเป็นฝักคู่พี่น้อง นะครับฝักเป็นฝักคู่ โคนติดกันนะครับ ฝักมีลักษณะกลมนะครับปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร นะครับผิวเกลี้ยง ฝักสดสีเขียวฝักแห้งสีน้ำตาลนะครับแตก ตามยาว เป็นตะเข็บนะครับภายในมีเมล็ดจำนวนมากพี่น้อง นะครับในเมล็ดนั้นเมล็ดสีน้ำตาลนะครับ ลักษณะเมล็ดก็เลี้ยว มีพู่สีขาวติดที่ปลายเมล็ดนะครับสามารถปลิวไปเพื่อการขยายพันธุ์ได้พี่น้อง เดี๋ยวที่ขึ้นรูปให้เบิ่งเพื่อความชัดเจนนะพี่น้องเนาะ สรรพคุณทางยา ครับ ลำต้นใช้ต้มน้ำดื่มแก้อาการวิงเวียนหรือจะใช้ใบมาเคี้ยวแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลายก็ได้นะครับ เคี้ยวแก้กระหายอาการกระหายน้ำ นะครับทั้งต้นใช้ต้มน้ำ ใช้ต้มน้ำอาบแก้อาการคัน นะครับ ใส่เทิงเงาเทิงใบเทิงงาเทิงดอกเทิงทามีพี่น้อง แก้อาการคัน รากใช้ต้มน้ำดื่ม เป็นยาขับลมนะครับ รากนะครับตามตำรับยาไทยพื้นบ้านของจังหวัดอุบลราชธานีใช้รากต้มน้ำดื่มแก้อาการแก้โรคกระเพาะ นะครับ รากใช้ต้มน้ำดื่มแก้อาการกล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งนะครับใช้รากผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นเป็นยารักษาอาการปัสสาวะขัดพี่น้อง เหนียวขัด บอกง่ายๆนะครับรากใช้เป็นยาแก้อาการตกขาวของสุภาพสตรีนะครับรากยัง ใช้ผสม กับ กำจายนะครับต้น กระเจียนกำแพงเจ็ดชั้นต้นเล็บแมว ต้นกระดูกหรือมะดูก ต้นเป้าใหญ่เป้าร้อนนะครับ ต้นมะเดื่อชุมพรมือมะเดื่ออุทุมพร ตับเต่าโคก ต้มน้ำดื่มแก้ปวดเมื่อยนะครับนี่คือสรรพคุณทางยาของสมุนไพรส้มลมพี่น้อง ประโยชน์ของเราก็มีนะครับ ยอดอ่อน ดอก ผล สามารถกินเป็นผักได้พอมีรสชาติเปรี้ยวนะครับเอาไปใส่ต้มใส่แกงใส่หยังก็ได้พี่น้อง นะครับ เอาไปกินกับ ลาบก้อยซอยแซ่อาหารอีสาน นะครับแซ่บเพราะว่าเรามีความสมหรือความเปรี้ยวพอประมาณ เปรี้ยวหน่อยก็ใบมะขาม นะครับ ส้มพอดีกับแมน เปรี้ยวกำลังพอดีนะครับประมาณนี้ครับผม พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ นะครับกดกระดิ่งนำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโป Channel นะครับ มื้อนี้เป็น สงกรานต์ที่บ่ happy ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อำลาพระจากพี่น้องในภาพของต้นส้มลม นะครับสมุนไพรส้มลมนะครับเบ้ากระโปทีมงานกระโป Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม